สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปที่วัดอรุณนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วครับผม วันอาทิตย์ วันหยุดของหลายๆ คนนั่นเองทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับ ชาวต่างชาตินี่ก็เยอะนะครับผมวันนี้ ป่ะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งกันนะครับผม ซื้อตั๋วนะครับ ค่าเข้าวัดอรุณนะครับผมก็คนละ 200 บาทนะครับ ใครที่มีบัตรชมพูนะครับผมก็เข้าได้ปกตินะครับผม ชาวต่างชาติทั้งลำทุกคนเมื่อกี้นี้ นี่นะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมที่จะข้ามไปวัดอรุณกันนะครับ เต็มลำเรือเลยทุกคน ถึงแล้วนะครับ มาตอนอาทิตย์ก่อนนะทุกคน ฝนตกนะครับผม โอ้โห ถ่ายคลิปไม่จบเลยนะครับ มาวันนี้นี่ โอ้โห แดดเปรี้ยงๆ นะครับผม นี่นะครับ โอ้โห แน่นเลยทุกคน
Dulu kapal kenapa begitu? Kayak tukang pasir. Iya. Kayak begitu.
โอ้โห ทุกคน เยอะมาก นี่นะครับผมนะ บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับผมที่เดินทางเข้ามานะทุกคน อันนี้ก็ตกแต่งนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าพิธีเริ่มแล้วหรือเปล่าทุกคน เป็นพิธีทอดกฐินหลวงนะทุกคน นี่ครับ ต้อมก็ไม่รู้ว่าผ่านไปแล้วหรือยังนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วนะครับผม นี่ น่าจะผ่านแล้วมั้งทุกคน น่าจะเป็นพิธีเมื่อวันที่ 15 หรือเปล่านะครับ นี่ทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับผมว่าพิธีนี้เริ่มไปแล้วหรือยังนะครับ นี่ครับผม เป็นแท่นที่เดินแบบนี้นะครับผมนะ โอ้โห เป็นที่ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวเลยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในได้ไหม นี่ครับ พิธีน่าจะเริ่มแล้วละมั้งนะครับผม นี่ ตกแต่งดอกไม้นะทุกคน โอ้โห มีแต่นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปนะครับ
With another woman.
ว้าว ต่างชาติเต็มเลยทุกคน <laughs> มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับ พิธีน่าจะเริ่มแล้วนะครับผม พรมแดงยังอยู่นะ น่าจะเริ่มในวันที่ 10 วันนี้ 19 น่าจะเป็นวันที่ 15 นะครับ พิธีก็เริ่มแล้วนะครับผม พิธีทอดกฐินหลวงใช่ไหมทุกคน <laughs> ก็จะทำหลายวัดเลยทุกคน ก็จะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็หลายๆพระองค์นะครับผม ที่จะไปแต่ละวัดนะทุกคน ก็จะมีขบวนเสด็จนะครับผม ก็จะมีทหารรักษาพระองค์นะ ที่รอเสด็จ รอต้อนรับเสด็จนะครับ เห็นแต่อยู่ในติ๊กต็อกนะทุกคน ไม่ได้มีโอกาสได้ไปถ่ายนะครับ <laughs> พอดีข้อมูลเราไม่มีนะทุกคน อีกอย่างนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> ใส่กุบ มาทีใดก็เยอะทุกทีนะครับผม นักท่องเที่ยว นี่นะครับ คาเฟ่อรุณ โอ้ วันนี้ถ่ายรูปสวยมากทุกคน นี่เห็นไหม แสงดีมากทุกคนวันนี้ ก็มีลมพัดเย็นๆ นะครับ นี่ทุกคน ชุดไทย นี่นะครับ โอ้โห ครับผม นี่เยอะไหมนะครับ ชาวฝรั่งเที่ยววัดไทยนะครับผม
ขนาดสีตานะ เฮ้ย ตัวจริงด้วยสวยวะ เดี๋ยวส่งเข้าไลน์กลุ่มกัน
ต่างชาติทุกคน โอ้โห มุมนี้นะครับ เยอะมาก ไม่รู้ว่าจะหลบมุมกล้องไหนดีนะทุกคน เยอะจริงๆนะ มุมกล้องจุดสวยๆ นะครับผม นี่นะครับ <laughs> ตัวเล็กทุกคน <laughs> ใส่ชุดไทยนะครับ โอ้ วันนี้คนเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมทุกคน เฮ้ย กำลังเข้ามาเลยทุกคน ป่าลาดนี้พี่น้อง เต็มๆนะครับ
Yang telah dilatih oleh pihak kuil. Hal ini terlihat dari orang-orang yang mengenakan kaos fotografer yang terdapat nomor dan terpasang KTP fotografer. Hãy cẩn thận với túi xách, điện thoại và đồ có giá trị của bạn. Vui lòng
โอ้โห มาใส่ชุดไทยเยอะมากนะครับวันนี้ อันนี้ทางออกนะทุกคน โอ้ วันนี้มาใส่ชุดไทยเยอะมากนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปลานบุญกันนะครับ โอ้โห ทุกคน <laughs> ต่างชาติเยอะมาก นี่นะครับผม วันนี้ก็เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมที่มาใส่ชุดไทยนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ วันนี้นะ มีทั้งคนจีน คนไทย แรงงานเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ชาวฝรั่งนะ จะเยอะนะครับผมช่วงนี้ ด้านบนนี้ โอ้โห ทุกคน แทบจะไม่มีที่ให้ยืนถ่ายรูปนะครับผม เพราะว่ามุมกล้องนี้มันเยอะนะ ไม่รู้ว่าใครถ่ายจุดไหนจุดไหนบ้างทุกคน ก็เกรงใจเขานะครับผมนะ เวลาขึ้นไปอัปเดตนะครับผมนะ เดินผ่านกรอบผ่านกล้องเขาอะไรพวกนี้ทุกคน <laughs> นี่ อยู่ด้านล่างก็ไม่แพ้กันนะครับ ดูด้านล่างก็มาเยอะนะครับผม นี่นะครับผมคือบรรยากาศอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่าย 2 โมงนะทุกคน อากาศก็ร้อนนะครับ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะมาใส่ชุดไทยนะครับ มาเดินชมความสวยงามของวัดอรุณนะครับ
อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่มุมถ่ายรูป
นี่นะครับผม โอ้โห ทุกคนนี่ครับ โอ้ สาวฝรั่งทุกคน กาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมกาสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นค่าเดินทางนะครับผม ให้เราไปสถานที่สวยๆ ของเมืองไทยนะครับผม การเดินทางของเราทุกครั้งนะครับผม ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ